มโนกนขกครับวันนี้มาที่
ไปหนองห้องบ่
หลุมน้ำมัน ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นที่สัมปทานของบริษัทจีน ตอนนี้เขาย้ายท่านผลิตไปแล้วครับ มีปัญหากับชาวบ้านร้องเรียนก็เลยย้าย ท่านผลิตไป
คือ2 มื้อเลย3 มื้อ
2 วันละรื้อไปเนาะ เป็นแท่นเทปลัมหัวโยก
บ่เป็นแท่น เจาะ
เป็นแท่นเจาะในลาเขาเทมเปลัมเขาเรียก แท่นหัวโยกอะนกกระจอกอะ ไม่ใช่อ๋อ ก็มีปัญหากันต่อต้านของชาวบ้านครับเขาก็เลย
ไปพุ่นคือ
รื้อไป ก็เรื่องมันเยอะครับ ก็เดี๋ยวมีข่าวอะไรดีๆก็ มานำเสนออีกทีนึงนะ หอมปากหอมคอครับ
แล้วลั่นกระบือ
โอเคครับมโนกนขกครับ